ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน
นี่ก็จะเป็นต๊อกนะคะ
วันนี้นะคะมิ้นจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับซอลนัล ว่าซอลนัลที่ประเทศเกาหลีเนี่ยคนเกาหลีเขาทำอะไรกันบ้าง จริงๆแล้ววันตรุษเกาหลีนะคะก็มันก็คือวันเนี้ยวันศุกร์นะคะแต่ว่าเราอ่ะเดินทางมา จากบ้านตั้งแต่วันพุธช่วงบ่าย มาถึงแล้วทำอะไรบ้างอ่ะพอถึงวันพฤหัสใช่ไหมวันพฤหัสก็มีกิจกรรมหนาแน่นมากเลยค่ะ ส่วนใหญ่ก็คือการทำอาหารนี่แหละ พฤหัสเนี่ยก็จะมีช่วงขั้นตอนการซื้อวัตถุดิบนะ
ก็มี นี่นะคะทอดกรอบปลานะคะ ผักด้วยค่ะ มีกบด้วย
จะมีแบบหอยแครงเยอะมากมีตลาดหอยแครงมีหอยแครงขายแบบพรึบพรับมากเลยค่ะ ก็จะไปซื้อฮงอฮงอก็คือเป็นปลาเราเรียกส่วนตัวเราเรียกว่าปลาเหม็นคือมันเหม็นอะ
ใหญ่กันเริ่ม นี่นะคะ เราได้ฮงอมาหนึ่งอัน
อ่ะเราก็ไปซื้อฮงอใช่ไหมแล้วก็ ซื้อผักซื้อของสำหรับเตรียม ทำทุกสิ่งอย่างนะคะสำหรับวันตรุษเกาหลี อาหารก็คือเตรียมเอาไว้สำหรับวันตรุษนะคะก็คือเตรียมล่วงหน้า1วัน ทีนี้อาหารที่ทำมีอะไรบ้างก็หลักๆก็จะมีพูชิมเกะก็จะมีแบบเอาเหมือน ต้นหอมใช่ไหมแล้วก็จะมีเหมือนปูอัดอะค่ะแต่ปูอัดของเขารสชาติมันเข้มข้นนะมีหอมมีปูอัดแล้วก็มี เห็ด นะคะประมาณนี้แหละ <laughs> 3-4 อย่างนะแล้วก็เอามาเสียบไม้จิ้มฟันนะคะแล้วก็เอาไปชุบแป้งพูชิมเกะอีกทีนึงแล้วก็เอาไปชุบไข่แล้วก็เอาไปทอด ประมาณนี้ ตอนแรกที่เราทำเราคิดว่าทอดแล้วได้กินเลย ปรากฏว่าไม่ใช่ กลายเป็นว่าวันพฤหัสอะพอทอดเสร็จเขาก็จะแบบผึ่งเอาไว้อะค่ะ ก็ใส่ก็เอาไว้ในครัวประมาณนั้น แล้วพอทำเสร็จปุ๊บ ปรากฏว่าทานอะไรทราบไหมคะ ทาน ซัมยบซาลค่ะ อันนี้ก็คือเป็นอาหารเย็นของวันพฤหัสนะคะ พอถึงวันศุกร์ก็คือวันนี้เราทำอะไรบ้างเริ่มเลยก็คือคุณแม่ของซอปอเขาก็มาที่บ้านก็คือเหมือนแบบที่บ้านมีบ้านหลายหลังใช่ไหมเขาก็ เดินเขาก็ขึ้นรถมา ขับรถมาแล้วก็มาที่บ้านแล้วเขาก็จะ ใช้ครัวค่ะก็คือเตรียมทำอะไรบ้างอย่างแรกเลยก็คือช็อปเจทำตอนเช้าแต่ถามว่าเครื่องอะเตรียมตั้งแต่เมื่อวานนะแต่ค่อยเอามาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะตอนเช้าวันนี้ซึ่งเราตื่นตอน 7 โมงคือตื่นมาคุณแม่เขาทำแบบพรึบพรับเสร็จเรียบร้อยแล้วอะ แล้วก็ มีเต้าหู้นะคะแล้วก็จะมีมุกคล้ายๆแบบบุกเหมือนเยลลี่อะค่ะเอาไปคลุกน้ำมันงาแล้วก็ใส่พวกซอยซอสพวกซีอิ๊วอะไรอย่างเงี้ยลงไปนะคะ อร่อยมาก แล้วก็มีหอยแครงและที่ขาดไม่ได้ค่ะมีฮงอที่ซื้อเอาไว้นะคะอันเนี้ยก็คือเหมือนแบบตอนเช้าก็ทานเป็นออเดิร์ฟเล็กๆน้อยๆนะหลังจากนั้น พอทานรับประทานอาหาร เสร็จปุ๊บก็จะเข้าสู่ช่วงพิธีที่เรียกว่าการคำนับนะคะซึ่งขอบอกก่อนเลยว่า วันนี้คือตอนแรกนะตอนที่เราจะแพ็คกระเป๋ามา เราก็รู้แหละว่าโอเคมันต้องมีการคำนับใช่ไหมคะแล้วว่าเจอญาติผู้ใหญ่ก็คือคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย ซอปอก็แบบไปหยิบเสื้อแบบเสื้อเชิ้ตอะเหมือนชุดทำงานเลยแต่ว่าแบบ รีดมาเนี้ยบกริบทุกอย่างดูดีแม่ ซึ่งตอนนั้น <laughs> ในกระเป๋าเรามีอะไรบ้างเรามีแบบเสื้อยืดกางเกงยีนอะไรเงี้ยแล้วก็เสื้อเน่าๆของเราใช่ไหมคะพอเราเห็นซอปอเตรียมแบบนั้นเราก็แบบเฮ้ยต้องใส่ชุด formal ขนาดนั้นเลยเหรอ เขาก็บอกว่า ก็ไม่ต้อง formal ขนาดนั้นก็ได้แต่เราเห็นแล้วเราก็แบบไม่สบายใจใช่ไหมเราก็ต้องไปหยิบชุดแบบเนี่ยให้มันดูเรียบร้อยก็คือจะเป็นชุดแบบนี้นะคะเป็นเดรสสั้นๆเนาะแล้วก็ข้างในก็ใส่เลกกิ้งเอาไว้แต่ก็เนี่ยดูสุภาพนะคะประมาณนี้ ทีนี้ โอเคเราก็ตอนเช้าเนาะตื่นมาก็ล้างหน้าล้างตาแล้วก็ใส่เสื้อผ้า ชุดสุภาพนะคะ แล้วก็คำนับค่ะคำนับแบบเกาหลีอย่างนี้เลย พอคำนับเสร็จปุ๊บนะคุณผู้ใหญ่ทั้งหลายก็จะให้พรค่ะว่าแบบขอให้ มีความสุขมากๆขอให้มีเงินทองไหลมาเทมาท่วมท้น360องศาอะไรก็ว่าไปเราก็จะอวยพร เหมือนกับเหมือน เหมือนอวยพรกลับอะค่ะว่าขอให้มีความสุขในวันปีใหม่นะคะแล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะอะไรประมาณนี้นะคะ ก็อวยพรคุณพ่อคุณแม่ไปปุ๊บหลังจากนั้น <laughs> ก็ได้เงินค่ะ คุณพ่อของซอปอนะคะก็ให้เงินเรามา เนาะ แต่อย่างซอปอก็ได้ค่ะเราก็ได้เฮ้มีความสุขมากเลยคือจริงๆเหมือนได้ยินเราเคยได้ยินนะว่าเหมือนกับ คือจริงๆถ้าลูกหลานอะไรเงี้ยเขาทำงานแล้วลูกหลานจะต้องตังค์ไม่ให้ใช่ไหมแต่ว่าเหมือนที่บ้านเราก็เข้าใจว่าเหมือนผู้ใหญ่อะเขาก็มองว่าเขามีรายได้ มากกว่าเขาก็อยากจะให้ลูกหลานอะไรเงี้ยค่ะ เนาะทีนี้ ก็เสร็จไปหลังจากนั้นค่ะก็มีเหมือน หลังจากนั้นแล้วก็ไปที่ เหมือน เขาเรียกอะไรเหมือนหลุมศพอะค่ะของบรรพบุรุษก็มีตั้งแต่ เขาเรียกอะไรอะย่าของย่าทวดอะค่ะ great great grandmother อะไรเงี้ย ก็ เดินไปอะค่ะแต่ตอนนั้นเราไม่รู้นะว่าต้องขึ้นเขายังไงเรารู้แค่ว่าอยู่บนเขาซึ่งในมโนความคิดของเราอะเราก็คิดว่า ขับรถไปมั้ง <laughs> อะไรอย่างนี้แต่ก็แอบช็อกนิดนึงก็คือเขาบอกว่าเดินไปแล้วเอารถไปแล้วก็โอเคแต่ก็คือเหมือนคุณแม่ของซอปอก็บอกว่าเนี่ยอยู่บ้านก็ได้ไม่ต้องไปก็ได้แต่ซอปอก็บอกว่าเอ้ยเราอยากไปคือก่อนหน้านี้เราเคยบอกซอปอว่าเราอยากจะไปเดินเขาคือคนเกาหลีส่วนใหญ่เขาเดินเขาใช่ไหมคะเราก็เอ้ยเห็นว่าสุขภาพแข็งแรงเลยอยากจะเดินเขาบ้าง ปรากฏว่า พอเขาบอกว่าโอเคเดินเขาแล้วก็เดินไป ก็เดินตาม4คนเนี่ย ที่เราสังเกตนะคะก็คือ ถึงแม้ว่า จะต้องเดินขึ้นเขาเพื่อที่จะไปไหว้บรรพบุรุษเนี่ยนะคะแต่ทุกคนอย่างผู้ชายคือใส่สูท ส่วนผู้หญิงก็จะแบบใส่ชุดเรียบร้อยทีนี้มันก็จะมีบางช่วงที่มันแบบทางขึ้นเขาอะค่ะแล้วมันไม่ใช่เป็นทางแบบเขาเรียกอะไรไม่ได้เป็นทางที่มันมีการปูให้คนเดินอะคือต้อง เดินตะเกียกตะกายขึ้นไปแต่จะบอกว่า balance ของคนเกาหลีดีมาก อย่างบางทีทางมันชันมากๆอะค่ะชันแบบ45-60 องศาอะไรอย่างเงี้ยคือชันมากแต่คนเกาหลีก็เดินตัวตรงแล้วก็เดินเหมือนไม่มีอะไรในขณะที่เราหน้าเราแบบ <sighs> ตายแล้วทำไมมันเหนื่อยอย่างงี้ แต่ก็รอดมาได้
มาที่หลุมศพนะคะ มาไหว้บรรพบุรุษของสอป ก็คือเหมือน <laughs> ยังไม่ก็จะอยู่บนเขาอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมคะ เออ นะคะ ก็ มันก็แอบชันนิดนึงเหมือนได้ออกกำลังกายไปในตัวและได้ ไหว้บรรพบุรุษด้วยแล้วก็หลุมศพแต่ละคนก็คือแบบไม่ได้อยู่ใกล้กันมันก็ขึ้นเขาแล้วก็ต้องเดินต่อไปอีกหน่อย คล้ายๆไปค่ายลูกเสือค่ะ โอเค
หลุมฝังศพของบรรพบุรุษเนี่ย ไม่ได้อยู่ที่เดียวกันนะคะ คือพอ ตะเกียกตะกายไปถึงหลุมแรก ก็ไหว้ก็โค้งคำนับนะ ทีนี้ ความต่างก็คือถ้าไหว้คนเป็นถ้าไหว้แบบญาติผู้ใหญ่อะไรเงี้ยที่ยังมีชีวิตอยู่ก็จะโค้งคำนับทีหนึ่ง แต่ถ้าเป็น คนที่ท่านเสียชีวิตไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะโค้งคำนับ2ทีนะ ก็ห้ามจำผิด ทีเนี้ยก็ไปคำนับที่หนึ่ง พอไปคำนับเสร็จปุ๊บนะคะ ก็ เดินต่อ ตอนแรกเราก็คิดว่า อ๋อ เดินกลับบ้านเหรอ บรรพบุรุษ แค่นี้เหรอ อะไรอย่างเงี้ย ปรากฏไม่ใช่ เดินข้ามไปอีกเขาหนึ่งค่ะ เพื่อที่จะไปไหว้อีกที่หนึ่ง แล้วก็ข้ามอีกเขาหนึ่งค่ะ <laughs> แล้วก็ไปไหว้อีกที่หนึ่ง ทีนี้เราก็ถามสปว่า เอ๊ะ ทำไมถึงแบบไม่อยู่ที่เดียวกันอะไรอย่างเงี้ย เขาก็อันนี้จากสปเฉยๆนะคะ เราไม่แน่ใจในความเป็นมาทางประวัติศาสตร์เท่าไหร่ ทีนี้เขาก็เล่าให้เราฟังว่า คือสมัยก่อนก็จะมีความเชื่อว่าแบบ คนหนึ่งคนเนี่ยก็จะ เหมือนเวลาไปฝังก็ไปฝังที่ จุดหนึ่ง แล้วอีกคนหนึ่งก็จะไปอีกที่จุดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ ประมาณนี้ ก็นั่นแหละ แต่ก่อนคือจริงๆอ่ะแต่ก่อนเป็นแบบนั้น แต่ตอนหลังๆ พอในช่วงอย่าง เจเนอเรชันหลังๆอะค่ะ อย่างยุคคุณย่าอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะ เหมือนเอามาฝังใกล้ๆกันเนาะ ก็เพื่อความสะดวกลักษณะนี้นะคะ หลังจากนั้นพอ ไหว้บรรพบุรุษเสร็จปุ๊บก็จะมาทานอาหารร่วมกัน ก็มีอยู่แค่นี้ค่ะ ก็ทานร่วมกัน ก็อาหารก็คล้ายๆเดิมเนาะ ก็จะมีฮงออ ก็คือปลาเหม็นเนาะ แล้วก็จะมีชอบเจนั่นแหละ แต่ก็อร่อยค่ะ คือกินกี่ทีก็อร่อย ทีนี้ค่ะงานยากก็คือแบบ ล้างชาม เราก็เพิ่งแบบปิ๊งขึ้นมา คือเอาจริงๆ ก่อนหน้านี้เวลาเราไป หา เพื่อนที่เป็นคนเกาหลีนะคะ ที่แบบออกเรือนแล้วอะไรเงี้ย แล้วเพื่อนเราเป็นผู้หญิงใช่ไหม เราก็สังเกตว่าเราเรียกเขาว่าออนนี่ ก็คือพี่ คือเขาแก่กว่าเรานิดนึง เราก็เรียกเขาว่าออนนี่ ทำไมออนนี่ถึงแบบ เขาเรียกอะไรอะ ล้างชามไวมากเลย คือแบบ เฮ้ย ทำไมล้างไวขนาดนั้น ในขณะที่เราอะ เราก็จะแบบเวลาล้างเราก็จะค่อยๆล้างชื่อตอนย้อนตะตอนย้อนไปเรื่อยๆใช่ไหม แต่พอมา วันเนี้ยวันซอนอะ เรารู้เลยแบบกระจ่างว่า เฮ้ย ทำไมถึงต้องล้างเร็วๆ ซึ่งก็เพิ่งเมาส์กับซอปอไปก่อนหน้านี้นะคะ สาเหตุเพราะอะไร คืออันนี้จากความคิดเรานะ จากในมุมมองเราส่วนตัวก็คือ คือยังไงมันก็ต้องล้างเร็วอะคือถ้าอยากรีบพักอะคือต้องรีบล้างเพราะอะไรทราบไหมคะเพราะอย่างทานอาหารเช้าสมมุตินะปกติทานอาหารเช้าตอนแบบ8โมง8โมงครึ่งอะ9โมงเลิกเขาเรียกอะไรอะเก็บโต๊ะใช่ไหมแล้วก็ล้างชาม ซึ่งอย่างที่เราทราบกันเคยดูในซีรีส์ใช่ไหมคะในพวกแบบโดยเฉพาะพวกแบบซีรีส์เก่าๆจักรๆวงศ์ๆอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยคืออาหารเยอะจริงๆแล้วก็จะมีแบบเป็นถ้วยเล็กถ้วยน้อยถ้วยใหญ่ถ้วยเล็กถ้วยข้าวตะเกียบชามนู่นนี่นั่นคือบางทีทานแค่4คนอะแต่ว่าชามอะคือแบบ โห20ชามอย่างเงี้ยแล้วมันเยอะมากไง ทีเนี้ยเราก็นั่งคิดว่า ก็ต้องล้างเร็วอะเพราะว่า ถ้าล้างช้าค่อยๆล้างใช่ไหม ค่อยๆล้างไปเรื่อยๆแป๊บเดียวต้องเตรียมอาหารกลางวันอีกละ มันก็จะไม่มีเวลาพักเพราะฉะนั้น <laughs> ต้องรีบล้างรีบล้างเสร็จปุ๊บพักหน่อยหนึ่งแล้วก็พอช่วงแบบ 11 โมงอะไรเงี้ยก็เตรียมอาหารกลางวันต่อแล้วพอทานอาหารกลางวันเสร็จถ้าสมมติว่าค่อยๆมาตอนยอนตะตอนยอนล้างแบบเราเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้พักก็อาจจะต้องไปเตรียมอาหารเย็นเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็แค่เมาสนุกสนุกเนาะ โอเคแต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจมากเลยนะคะสำหรับช่วงซอลลาหรือว่าวันตรุษเกาหลีที่ประเทศเกาหลีนะคะโอเคก็ถ้าใครมีไอเดียมีความคิดเห็นอะไรยังไงหรือสิ่งที่เราพูดไปบางส่วนเนี่ยคือที่ผู้ฟังท่านผู้ชมได้ยินมามันไม่ใช่แบบนี้หรือไปศึกษามาไม่ใช่แบบนี้ก็คอมเมนต์มาแล้วก็มาเมาท์มอยกันได้นะคะอันนี้ก็คือจะบอกว่าสิ่งที่เราเล่าก็คือมาจากมุมมองเราส่วนตัวนะกับประสบการณ์ที่เราเจอแต่บ้านอื่นก็อาจจะแตกต่างกันนะคะ โอเคค่ะวันนี้พอแค่นี้แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย